ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ข่าวลวงอย่าเชื่อ ธนาคารกรุงไทยร่วมกับบริษัทเอกชน ปล่อยสินเชื่อผ่านช่องทางออนไลน์ อย่าหลงเชื่อกลลวงของมิจฉาชีพ เพราะจากการตรวจสอบ Facebook ดังกล่าว พบว่า ไม่ใช่บัญชีของธนาคารกรุงไทย และธนาคารไม่มีนโยบายปล่อยสินเชื่อผ่านช่องทาง Facebook อย่างใด ดังนั้นหากพบเห็นการโฆษณาการปล่อยสินเชื่อในลักษณะดังกล่าว ให้รีบหลีกเลี่ยงและอย่าให้ข้อมูลหรือโอนเงินไปโดยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้เสียทรัพย์ หรือถูกนำข้อมูลส่วนตัวไปกระทำผิดได้ รู้ทันไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ตรวจสอบโดยธนาคารกรุงไทยกระทรวงการคลัง